Can't be without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. What we made the plan, we
อาเยวา พี่อาตุชี พาเยวามาเล่นของเล่นกับป้าแจงอืม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยสัตว์ค่ะ เยวา วันน่ะ วันน่ะ วันน่ะอ๋ออ๋อเล่นไปเด้ เออ มามาทำอะไร มามาทำอะไร มามาทำอะไร
ยังมาเพื่อลูก
หาลูกสาวใครอยากได้ลูกสาวใครอยากได้ลูกสาว เออ อะ ฮะ
ราคาซื้อให้ราคาราคาด้วยเด็ก
เออ
สามร้อย
เออ
แต่เดี๋ยวนี้แพงนะ
รักป้าแจงไหม รักไหม
คิดถึงป้าแจงไหม โอ้ ซื้อแหวนไม่ตี
แม่
ยิงได้
แหวนแต่งงานป้าป้าใส่ไม่ได้
อ๋อปืนยิงได้อ๋อ
แล้วมี
อ่า
ยิงยิงเว้นหิน
ยาวนะ
ยิงตายเลย
เรียนวิชาไปเรียนวิชาไว้
แอบแอบ
แจงดูน้องเด้อประจำ มาส่งประจำนี่
เขาเขาสิทำความสะอาดตอนยามกลางแลง นิดนิดหน่อยหน่อย ปิดปิดมัดถุงไหม มัดถุงไว้เนาะ
อะไรลูก
ปิดไหม เออ
ป้าแจงป้าแจงดูน้อง
คนจะได้ไม่จับเอาไปไง
ไปดูไปดูน้องด้วยน้องจะเอาอะไรลูก
เอาอย่างไปใส่ อ๋อเอาตัวเดียวปาออกไปได้ลูกอย่าออกไปได้
เอากระเป๋าตัง กระเป๋าตังค์ก็หันเบิดได้น่ะนะ
เออคอยบอกให้นิชาปิดไว้แล้วเอาผ้าคลุมไว้
แต่พี่ไปเอากระเป๋าตังค์ออกมาก่อน
เออไปเอามา
แต่มีแค่นั้น
เออ
เด้อ
เอามาไหมน้ำไฟ อาเยวาเยวา นุ่ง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  อืม เยวาโทรศัพท์ไหมลูกเยวาโทรศัพท์ไหมอ่ะ อืมเอาไปเฟี้ยงเล่นลูกเอาไปเฟี้ยงเล่นเราเอาไปเฟี้ยงเล่นไหม เอาเฟี้ยงเล่นไหม หืม อ่ะอ่ะเอาไปเล่น อ่ะอ่ะเอาไปเล่น <laughs> เจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงอ่ะ вставай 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 а Ева о молодец а Ева молодец Ева молодец จริงจริงหน่อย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 
มันที่นอนนะนี่
หน่อยอืม ไอ้โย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 
อะไรนะ น้อง ไปเล่นนู้นเหรอ อ๋อนั่นเหรอเหรอโอ้อันนี้
อืม <laughs>
ดีเหรอ อยากให้น้องไปเล่นอันนั้นเหรอลูก
เออ เออ ดึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
อืม
ไป
อืม
ไอ้ยิงเขียนไปจากบาทเนี่ยยิง
อันสี่ร้อย
ร้อยหนึ่ง สี่ร้อย
เออ
ยิงปืนได้ไหม
สองสองสองเทือสี่ร้อย
ปลา
เมื่อนั้นสามเทืออืม
ปลา
น้ำมอสักข่อยข่อยปลาน้ำ แบ่งกับเนชาน้ำ ข่อยปลาเทียหนึ่ง
ได้อะไรป่ะล่ะ
ไม่ได้ได้ลูกอมมา ได้ลูกอมไปกินขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเยวา <laughs> А тут где Ева? Где? Где Ева? Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. <laughs> มากมากมาก Где Ева? Где Ева?
โอ้ เก่ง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  โอ้ตบมือเองนะ นะ Аплодисменты นะ Аплодисменты
เก่งจังเลย
ครับ <laughs> ฮะ
เอาป้าแจงอ่ะ เอาก็หอบประกอบป้าแจงบ้างดิ
เออ baby mama ตือ baby mama
เอาไม่กอดป้าแจงเลย
ฮักป้าแจงเนี่ยฮักป้าแจงเนี่ยเอา baby ป้าแจงเนี่ย baby ป้าแจงเนี่ย
เร็ว
นาวายฮักป้าแจงเนี่ยจุ๊บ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 เนี่ย จุ๊บจุ๊บเนี่ย
แม่แม่ดูน้องนี่แม่ดูน้อง
อืม
Artur, Artur.
อืม
เอวา เอวา
เอ้าเอ้า เอ้า มึงได้ไปเจียวหัวออกมาได้ปะนะ กำลังกำลังกำลังออกมาแขนออกมาได้เออเออมัน เนี่ยให้น้องทำเองให้น้องทำเองน้องจะเก่ง น้องจะเก่งฮะ เออเออมีวิธีออกว่าอ๋ออ๋อ ครับ
Yeah,
มันชื่ออะไรตุ๊กตาตัวเนี้ยมัน
เซียว เสียเอาอีกแขนหนึ่งออกจากไหนวะ อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เอารอน้องออกมาแล้วออกมาพี่มาพี่ ออกบอกน้องออกมาออกมาพี่ฮะ
อืม อีไก่ได้
เดี๋ยวน้องค่อยช่วยใกล้
นี่ไงมันแค่ไม่กี่บาทเองห้าร้อยหกร้อยเอง
มันหมดแล้วมันมาเออดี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 
เนี่ยจากพันเก้าเหลืออยู่ห้าร้อยห้าสิบนึงนะ
เออ
โทรไปสั่งกับป้าป้าออเดอร์พรุ่งนี้ก็ได้แล้ว
อืม อืม
ตรงนี้เหรอ
เออพรุ่งนี้กลับบ้านมาเสาร์ก็ได้แล้ว
นี่ซาลาวาดูนะซาลาวากำลังจะกระซิบกันเตรียมตังไว้เลย
เอาตัวไหนเนี่ย
อืม
เอาไหนเนี่ย มีสีชมพูผูก โบ นะสีอะไร มีแค่นี้
อ่ะตุ๊ดเร็ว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 ไปแล้ว โอ๊ยจะจะจะ ไปอีกไปอีกไปอีก
ตัวใหญ่มาก
เอาตัวนี้ใกล้กับเยวาเถอะลูกอีใกล้ อีใกล้สักหน่อยเยวาเด้อ มาละลองออกมาลองออกมาอีกรอบ ฮึบฮึบฮึบอ่าได้ละได้ละเย้ อู้มาละเจียดเก่งเก่งจังเลย บอกน้องนะตบมือให้น้องเนี่ยเก่งเก่งเก่งตบมือให้น้องเนอะ ไอ้เย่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  ไอ้เย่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  ไอ้เย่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  ขึ้นมาแถวว่ามักมึงนี่ไหม เย่มา มามา มามา เยวาจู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 เลย อ่ะอ่ะเอาปล่อยก่อนเออ จับไว้ดีๆระวังระวังหัวน้องนะ
อยากให้น้องนั่ง
ให้น้องจับจับเฉยๆน้องนั่งไม่ได้ ให้น้องจับเล่นเฉยๆเออให้น้องจับเล่นเฉยๆเออ อายาวาซาดิดนะ
นั่งนี่นะให้น้องนั่งด้วย
น้องนั่งน้องนั่งไม่ได้ อ่าให้น้องนั่งด้วย แม่แม่น้องอยากนั่ง เอาแม่แม่สอนที่มันกินได้ใช่ไหม
<laughs> เอาตุ้นวิ่งแล้วเราวิ่งวิ่งวิ่ง ป้าแจง อืมมาเด้อมาเด้อ ตำบักหุ่ง ฮอทดอก ปลาซาบะ กับข้าว หัวตะฮอดบ้านค่ะ อืมมาอ่างป้าแจงแท้น้อนี่เนาะ อืมมาเด้อป้าแจงมาเด้อมา